ของ
Even
ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่
the art here
ต่างๆทั้งในมุมลบแล้วก็ในมุมบวก
to represent the voice of what happening here,
พูดถึงเรื่องวัฒนธรรมพูดถึงเรื่องปัญหา
positively, negatively,
มันก็
culturally,
เป็น message
troubles. The message could be heard. ยกตัวอย่างปัญหาครับอาจารย์ว่า
ก็ความรุนแรงความขัดแย้งตรงนี้ปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำ
The violence, the conflict,
ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปัญหาเรื่องการ
disparity, economic,
เรื่องของวัฒนธรรมที่มันไม่ค่อยถูกยอมรับอะไรต่างๆ
Unaccepted, unrecognized culture. Well welcome.
มากันเยอะเป็นพันเลยฮะ
Thousands coming,
ในวันเปิดนะฮะ
visiting on the inauguration day.
And after that?
หลังจากนั้นมีทยอยมากันเรื่อยเลย
มาตลอดเลยมีโดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษาโรงเรียนต่างๆก็มาตลอด
Student school
Mm.
student, university student. นี่เมื่อกี้มีกันหลายคนน้องๆมาอยากจะลา
จะเราจะไปละ
ลำใหม่ละ
ใช่ทำไม
ไม่มีอะไรฮะ
Nothing happened.
No reaction.
Yeah, they don't react to.
I mean, like, are they supporting this event because it is bringing economy, you know? Like it is.
มีการให้คำสนับสนุนบ้างเลยไหม
ไม่มีฮะ
ไม่มี No.
เราใช้เงินตัวเอง
He uses his own money.
พอทำงานแบบนี้ยากคนจะให้สนับสนุนเพราะเราพูดถึงประเด็นโครงสร้างปัญหาอะไร พวกนี้
It is very hard to get any financial support from anyone because he speaks about the
เราไม่ได้โลกสวย
structure of the problem. เราอะไรไม่ได้เลยนะ
โลก
ไม่ใช่ไม่ได้โลกสวยอ่ะคือมันต้องพูดความจริงในสังคม
Alright. Yeah.
ที่มันเป็นปัญหาโครงสร้าง
We are not
การศึกษาอะไรต่างๆ
walking in a lavender field. We speak of the truth.
Mm-hmm.
งั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่รัฐจะสนับสนุน
It is impossible that the government gonna support the kind of thing.
ต่างที่ผมพูดถึงเมื่อกี้
ครับฮะ
Has there been like interest?
บ้างไหมฮะเช่นว่าอยากให้อาจารย์เข้าไปร่วมครับ
มี มีฮะ
There are
ก็ล่าสุดก็
some interest from
มีของเตอร์นาเล่ที่ออสเตรเลีย
Australia,
ที่เขา
a Benelli event
คัดเลือกศิลปินที่นี่ไปแสดง
that they showed some of artists here
Oh, nice.
to exhibit over there.
That's very good.
เมื่อไหร่ฮะ
ปีที่แล้ว
Oh, last year. I mean last year.
last ก็ศิลปินนี้ก็แสดงในงานนี้ด้วย
อ๋อครับ
Did he say how many exhibition? How is everyone doing only one or some are doing two, three?
ผลงานกี่ชิ้นนะที่เข้าร่วมมีประมาณ
ประมาณคิดว่าน่าจะมันจะมีแบบกรุ๊ปด้วย
อ๋อ เป็นแบบกรุ๊ปด้วย
ผมคิดว่าน่าจะประมาณ40ชิ้นกว่า
About 30, 40 pieces because some of them was a proposal
Group.
as a group
Mm.
40กว่าชิ้นอะ
นะครับ
งานทั้งหมด
More than 40.
Art.
Performance Digital
Oh, performance.
Photo